จากเรื่องของแรงบันดาลใจเดี๋ยวเอ่ยพาไปเที่ยวกันบ้างพาไปดูสัตว์เมืองหนาวพี่แบงค์
ครับ
มีอยู่ที่เดียวก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่หลายคนถ้าเห็นแล้วต้องร้องอ๋อทันทีเพราะว่าเราเคยเห็นในสารคดีมาแล้วค่ะ
ว้าว
พาคุณผู้ชมไปกันเลยนะคะแอวเหนือกันไปที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ทางสวนสัตว์เขาเปิดตัวนี่แหละค่ะควายไบซัน
อา
เป็นสัตว์เมืองหนาวหาดูได้ยาก
โอ้โฮ
ซึ่งในประเทศไทยมีที่นี่ไนท์ซาฟารีที่เดียวนะคะ
ครับ
มาดูประวัติของเจ้าควายไบซันกันหน่อย เขาบอกว่าเป็นสัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์แต่อยู่ในตระกูลวัวป่าแต่ชื่อควายไบซันนะ
<laughs> อา อื้อฮือ
ตัวสูง 2 เมตรด้วยกันสูงกว่าเราอีกอะ
ดูไอ้ตัวซ้ายเมื่อกี้ดิดูหน้ามันเหมือนแบบเหมือนคนมีเคราเข้มๆเลยนะเหมือนคนมีหนวด
โอ้โหดูสิ โอ้ ดุดันดุดันน้ำหนักเนี่ยเกือบ1
<laughs>
ตันนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอเมริกาเหนือเคยถูกล่าอย่างหนักจนเกือบสูญพันธุ์ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ก่อนที่รัฐบาลสหรัฐจะเร่งอนุรักษ์แล้วก็สามารถเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วมีอยู่แทบทุกรัฐและก็จะมีการประกาศไปเมื่อปี 2016 นะคะให้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประจำชาติเทียบเท่ากับนกอินทรีหัวขาวซึ่งเป็นนกประจำชาติของอเมริกาเช่นเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นนะคะทางสวนสัตว์เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเจ้าไบซันเป็นพิเศษมีการจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นพื้นที่โล่งตามธรรมชาติรวมไปถึงห้องปรับอากาศสำหรับครอบครัวไบซันด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยมาจากสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นไง
อา โอ้โฮ โอ้โฮ
เดี๋ยวจะร้อนเกินไปก็ไปอยู่ในห้องแอร์ซะอะไรแบบนี้แล้วก็ยังเพิ่มมาตรการการดูแลให้ความอบอุ่นของสัตว์อย่างเข้มงวดคือควายไบซันเขาสัตว์หนาวแต่สัตว์ตัวอื่น
หงุดหงิด ครับ
เขาอาจจะไม่ได้ไงอากาศหนาวแบบนี้ต้องจัดไฟ
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบเออ
ใช่ เนี่ยแหละก็มีการเพิ่มไฟกกทำสแลนบังลมเพิ่มปริมาณฟางเนี่ยน้องหนาวน้องขดแบบนี้
ครับ โอ้โฮ
ทั้งในส่วนของจัดแสดงและในคอกกักเพื่อเพิ่มป้องกันลมหนาวในช่วงที่ตอนนี้อุณหภูมิลดลงเนาะ
ครับ
แล้วก็มีมาตรการดูแลความอบอุ่นไปจนสิ้นฤดูหนาว
ครับ
ใครอยากเห็นทั้งไบซันรวมไปถึงสัตว์อื่นๆไปกันได้เลยนะคะน้องๆรอต้อนรับอยู่ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม สัตว์เมืองร้อนก็ต้องการพวกความเย็น สัตว์เมืองหนาวนะฮะก็ต้องการอะไรนะความอบอุ่นนะโอ้แต่เมืองหนาวก็ต้องการความเย็นป่ะเมืองร้อน้ก็ต้องการความอบอุ่นไหมแต่ตอนนี้มันหน้าหนาวไง
ความอบอุ่น โอ ใช
ใช่ไหม่ฮะก็เป็นการดูแลนะฮะให้มันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ